ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Trading Cars แหล่งข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรีวิวและข้อมูลเชิงลึกของโลกยานยนต์วันนี้เราจะมาพูดถึงรถที่หลายคนรอคอยนั่นคือ BMW M9 ปี 2025 รถที่ redefine ความหรูหราประสิทธิภาพและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยรถรุ่นเรือธงจาก BMW นี้ผสมผสานการออกแบบที่สวยงามตระการตากับวิศวกรรมที่เหนือชั้นทำให้มันเป็นรถในฝันของทั้งผู้ที่ชื่นชอบรถและนักสะสมเรามาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ BMW M9 ปี 2025 กลายเป็นผลงานชิ้นเอกที่แท้จริง ใต้กระโปรงหน้ารถ BMW M9 ปี 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V8 Turbocharged คู่ขนาด 4.4 ลิตรที่ทำงานร่วมกับระบบไฮบริดไฟฟ้าชุดเครื่องยนต์นี้ให้กำลังสูงถึง 750 แรงม้า และแรงบิด 900 นิวตันเมตรทำให้มันเป็นหนึ่งในรถผลิตภัณฑ์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก BMW M9 เร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 2.8 วินาที และมีความเร็วสูงสุดที่จำกัดไว้ที่ 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบไฮบริดไม่เพียงแต่เพิ่มประสิทธิภาพแต่ยังช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นทำให้รถคันนี้มีมิติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเกียร์อัตโนมัติ M Steptronic 8 สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่รวดเร็วและลื่นไหลทำให้การขับขี่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น การออกแบบภายนอกของ BMW M9 ปี 2025 เป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความดุดันรถคันนี้มีกริลรูปไตที่เป็นเอกลักษณ์ของ BMW ที่ใหญ่และโดดเด่นขึ้นพร้อมกับไฟหน้าเลดเลเซอร์ที่ดูทันสมัยตัวถังแอโรไดนามิกที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ไม่เพียงแต่เพิ่มความสวยงามแต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพโดยการลดแรงต้านและเพิ่มแรงกดลงสู่พื้นรถ BMW M9 มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วที่เบาและยางประสิทธิภาพสูงเพื่อให้การยึดเกาะและความมั่นคงที่สูงสุดแม้ขับด้วยความเร็วสูง ระบบไอเสียคู่ที่ด้านหลังเพิ่มลุคสปอร์ตขณะที่สปอยเลอร์หลังที่ปรับได้อัตโนมัติช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทางแอโรไดนามิก ภายในห้องโดยสารของ BMW M9 ปี 2025 นั้นหรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีวัสดุภายในทำจากวัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังหุ้มเบาะเมริโนไมคาร์บอนไฟเบอร์และส่วนตกแต่งด้วยอลูมิเนียมระบบห้องโดยสารที่ออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่โดยเฉพาะมีหน้าจอดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วและหน้าจอสัมผัสขนาด 14.9 นิ้วที่โค้งงอทำงานบนระบบ iRail 8.0 ล่าสุดของ BMW ระบบนี้รองรับการควบคุมด้วยเสียงการควบคุมด้วยท่าทางและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto นอกจากนี้ BMW M9 ยังมาพร้อมกับระบบเสียงรอบทิศทาง Bowers Wilkins ที่ให้ประสบการณ์เสียงที่สมจริง ความสะดวกสบายเป็นสิ่งสำคัญใน BMW M9 ปี 2025 ด้วยคุณสมบัติต่างๆ เช่นเบาะที่นั่งที่มีระบบทำความร้อนระบายอากาศและนวดระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ 4 โซน และไฟ Ambient ที่สามารถปรับแต่งได้ตามอารมณ์ของคุณรถคันนี้ยังมีพื้นที่สำหรับขาและศีรษะที่กว้างขวางทั้งสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังทำให้เหมาะสำหรับการเดินทางไกลพื้นที่เก็บของด้านหลังก็กว้างขวางและเบาะหลังสามารถพับลงเพื่อเพิ่มพื้นที่สำหรับสัมภาระขนาดใหญ่ ในด้านความปลอดภัย BMW M9 ปี 2025 มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทาง ระบบเตือนจุดบอด ระบบมองเห็นตอนกลางคืน และกล้องรอบคันรถ ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะของรถคันนี้ช่วยให้คุณและผู้โดยสารปลอดภัยตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะขับบนทางด่วนหรือในเมือง BMW M9 ปี 2025 ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังความหรูหราและนวัตกรรมไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชื่นชอบประสิทธิภาพคนที่รักเทคโนโลยี หรือคนที่ชื่นชอบงานฝีมือที่ประณีต BMW M9 ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกคอ